ก็สวัสดีทุกคนนะคะนี่อยู่กับ เอ่อ วี อาร์ Rider School นะคะวันนี้ก็จะมาเล่นเกม XSoul นะคะ ก็เอ้ย วงเราโชคดีไอ้ยะ ไอ้ยะ ดูสิ หมุนหนึ่งครั้ง ได้อะไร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 ขอให้ได้ของดีรางวัลใหญ่ด้วย ได้รับของประดับรูปผึ้งอ๋อ ของซีฟง นะคะ โอเค ต่อไปเราจะมา มีรางวัลเติบโต บ่อน้ำแร่ ร้านค้าลึกลับ มาดูกันดีกว่าวันนี้จะได้อะไรกันเอ่ย เฮ้ย ลูเคีย ลูเคีย โอ้โห เอารูไหม เอาไหม เอาว่ะ แลกเลย เยี่ยม ลูเคียนะคะ มาอินลิมิเต็ดจับฟรีกันหนึ่งครั้ง ได้ชูเฮมา โอเค ออก เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน มีอะไรไหม ไม่มีนะ โกดัง วีอา นี่นี่รับสมัครหมด นี่ รองหัวหน้าได้ อีฟอร์ส เป็น เรียกว่าอะไรนะ เอ่อ จำไม่ได้ละ ไม่ใช่ เอฟฟาด้า เออ อาคานะคะ ต่อไปเราได้ ชิบะไคเอ็นมา อดีตรองหัวหน้าอันดับสิบสามนะคะ ซึ่งคนนี้ก็ได้เดทสมอลเล่ไปเรียบร้อยแล้ว มารับของก่อน ได้กล่องทองค่อยไปเปิดนะคะ รับรางวัล เดี๋ยวมารับรางวัลก่อน ได้ให้หมดไปเลย เอาให้หมดนะคะ ต่อไปก็มาลงชื่อเข้ากันก่อน รับสมัครแล้วนะ เพชรตอนนี้ก็มีน้อยมากเลยนะ โอเค วันนี้เราได้ใครมาเอ่ย คุจิกิลูเคียนะคะ อัปเกรดก่อน อัปเกรดลูเคียกันก่อนเลยนะคะ เอาใครดี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอามาให้หมดเลยแหละ ยืนยัน อัปเกรดไปเลย เลเวลหก นะ พันหกนะคะ กลับไป แล้วก็ไปพัฒนาให้คุณลูเคียกันดีกว่า พัฒนา ตังค์มีเยอะไม่ต้องห่วงนะคะ โอ้ย กล่องกล้องกล่องกล้องกล่องกล้องกล้องกล้อง โอ้ย กล้อง โอเค พัฒนาสำเร็จเรียบร้อย กับที่โกดังนะคะ แล้วมาเปิดนี่กันดีกว่า ใช้ ตกลงเลย ถ้ายืนยันได้ก็ตามหมีแล้วก็กินก่อนนะคะ มา วันนี้จะมาตั้งทีมมันก่อนนะ เอาใครออกดีวะ คิดไม่ออก ลิซ่าออกดีกว่าเนาะ เอาลิซ่าออกนะคะ โอเค ขอเปลี่ยนคู่หูหน่อยแล้วกันนะคะ เปลี่ยนคู่หู อันนี้คือเราได้มาฟรีๆนะลิซ่า โอเค ยมทูตนะคะ ลูเคีย ใส่อะไรวะ <laughs> โอเค นันเจียนเลยนะคะ นี่นะคะ อุราฮาระช็อปหนึ่ง ลูเคียถูกพาออกไปหลายวันแล้ว อาการของคุโรสกิอิจิโกะก็ดีขึ้น ข้าอยากให้พวกหัวหน้า ข้าอยากให้หัวหน้าร้านนี้ช่วย ก็คือคุณอุราฮาระเลยค่ะ โอ้ย อะไรติดกันขัดนิดหน่อยก็ขออภัยด้วยนะคะ โอเค ไปเริ่มกันเลย เราก็ไม่ต้องทำอะไรมาก มาดูเขาสู้กันดีกว่านะคะ ดูซิลูเคียจะเอาขนาดไหน โอ้โหย ขอเงียบก่อนแล้วกัน ขอเงียบเบาเสียงก่อนนะ น่า สกิชิโร่ บล็อก มาเลย เกสกะ โอ้โห ดูเสียงมันดิ เอ้ย ลูเคียเผาไหม้แล้วมึงเอ้ย โอ้โห หากูเล่น อือหือ อย่างแรง อืม ไอ้ไว้บังไคจิโกะนี่เราสุ่มได้นะเนี่ย สกิชิโร่ อืม สี่ร้อยกว่า ไปเลย เกสกะ สามพันกว่า โจมตีได้โคตรแรง พูดจริงๆนะไม่ได้ประชด เออเออ สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด หายกว่าจะตายสักทีสิวะ ดูเคลียร์ปิดฉากได้ไหมเนี่ย ไม่ได้อะ ไอ้คนเรายิงก่อน <sighs> ได้ อ่ะ โอเค ต่อเลยนะคะ ถ้าแพ้ไงก็ขออภัยด้วยแล้วกัน สู้ต่อ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเอาถ้าจบ episode นี้เดี๋ยวจะขอไว้เจอกันคลิปหน้าก่อนแล้วกันนะคะ เอาสู้ให้จบก่อน แพ้ค่อยว่ากัน สกิชิโร่เรียบร้อย สี่พัน เอ้ย สี่ร้อย ซึ่งเราก็ไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่อะ ได้ลูเคียมาก็จัดเลย เกสึกะเทนโช เรียบร้อยไปแล้วฮะ ยิ่ง สามตัว นี่คือแบบจับกล้องแบบนะ โอ้โห ฮาคุเรน เรียบร้อย ลูพีนี่ เอ้ย ลูเคีย จะบอกลูปี้ ไอ้บ้า ลูปี้เนี่ยมันอรันคา อดีตอรันคาหมายเลขหกนะคะ ลูปี้ ตอนนี้กิมจอก็เป็นหมายเลขหกแทน แต่ตอนนี้ไม่มีกิมจอไง จะบ้าตาย ขอให้มีตัวดีๆหน่อยไม่ได้หรือไง สกิจิโร่ อ่ะ หกร้อยกว่าอะไร รุนแรง ฮาคุเรนนี่คือโคตรแรงเลยนะ โอ้โห สามพันสี่ ยิง ไม่จบ ตาย ไม่ตายสักที ยิงทีเดียวตายแม่งเลย โอเค งั้นเอาไว้ไปเจอกัน episode ต่อไปก็คือริรินนะคะ ไว้เจอกัน episode ต่อไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ